กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอในวันนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวเบาะแสของตัวละครอย่าง kuki shinobu ตัวละครที่เหล่าผู้คนนั้นพูดถึงกันอยู่พอสมควรครับเพราะว่าเนื้อเรื่องของตัวเธอเนี่ยก็ได้ไปปรากฏอยู่ในเรื่องราวของอาราทากิอิโตะตัวละครยักษ์สุดบ้องแห่งอินาซึมะนั่นเองครับซึ่งเนื้อหาของตัว kuki shinobu นั้นก็เพิ่งที่จะถูกปล่อยออกมาผ่านทาง Facebook ออกมาให้พวกเราได้รับชมนั่นเองครับซึ่งเนื้อหาที่ทางตัวเกมได้ปล่อยออกมานั้นจะมีอะไรบ้างในตอนนี้เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยครับ kuki shinobu นั้นหากใครก็ตามนะครับที่ได้เล่น quest ระดับตำนานหรือได้ดูเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของอาราทากิอิโตะกันมาบ้างแล้วนั้นเนี่ยทุกคนก็จะรู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่าตัวของ kuki shinobu นั้นเป็นรองหัวหน้าของแก๊งอาราทากิตัวของเธอครับมักจะเป็นคนที่คอยจัดการปัญหาต่างๆที่ตัวของหัวหน้าแก๊งอย่างอิโตะนั้นก่อขึ้นมาเสมอซึ่งในตอนแรกเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าตัวของเธอนั้นน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับชิยุมัตสึบันนะเพราะว่าทางเนื้อหาเนี่ยก็ระบุนะครับว่าเธอเป็นนินจาใช่ไหมหรือตัวของเธอนั้นอาจจะมีการออกแบบตัวละครที่ออกมาเป็นโลลิเหมือนกับซายุนะแต่เมื่อทางตัวเกมครับได้ปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับตัวของเธอออกมานั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าสำหรับตัวของผมแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากเลยทีเดียวนะเพราะในเบื้องต้นครับผมเชื่อว่าตัวเธอนั้นน่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างปั่นๆเหมือนหัวหน้าแก๊งนะครับแต่จากข้อมูลที่ออกมานั้นเนี่ยค่อนข้างอยู่คนละเรื่องเลยครับข้อมูลที่ทางตัวเกมได้ปล่อยออกมาในตอนนี้นะครับได้ระบุเอาไว้ว่าตัวของ kuki shinobu นั้นแท้ที่จริงแล้วเธอเกิดมาในตระกูลมิโกะที่ทำงานภายใต้ศาลเจ้าแกนารุคามินั่นเองครับซึ่งพี่สาวของเธอนั้นมีชื่อว่ามิยุกิซึ่งหากใครจำมิยุกิไม่ได้เนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆครับลองย้อนความทรงจำไปในตอนแรกๆที่เรานั้นได้ทำการสำรวจประเทศอินาซึมะครับเธอนั้นเป็น NPC ใน World Quest ทั้ง2 quest ครับไม่ว่าจะเป็น quest ที่ให้เรานั้นเข้าไปทำการสำรวจทาทารุซึนะและ quest ที่ให้เราไปทำการสำรวจต้นไม้ทันเดอร์ซากุระทั้ง5ต้นนั่นเองครับโดยมิยุกิคนนี้นั่นแหละครับที่เป็นพี่สาวของชิโนบุ เนื้อหายังบอกอีกนะครับว่าตัวของ kuki shinobu นั้นเป็นตัวละครที่มีความเป็นตัวเองสูงเอามากๆแม้ว่าตัวของเธอเนี่ยจะเกิดในตระกูลมิโกะแต่เธอกลับไม่สนใจงานของมิโกะเลยแม้แต่น้อยนะซึ่งเธอนั้นกลับไปเรียนรู้และเก่งกาจในศาสตร์อื่นๆมากมายครับที่ไม่ใช่มิโกะนะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ด้านวรรณกรรมหรือการเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจการจัดงานเลี้ยงหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการสั่งทำเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับครับรวมไปถึงวิชาการต่อสู้ตัวของเธอนั้นก็ล้วนเก่งกาจอย่างมากซึ่งในความเก่งกาจหรือความสามารถของเธอนะครับแม้แต่ตัวของคุโจซาระเองก็ถึงขั้นเอ่ยปากชมเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากครับที่ตัวของ kuki shinobu เนี่ยต้องทำงานให้แก๊งอาราทากิและรับเป็นที่ปรึกษาให้กับคุโจซาระเป็นครั้งคราวเท่านั้นซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่า kuki shinobu นั้นเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาให้กับซาระในเรื่องอะไรกันแน่ตรงส่วนนี้ครับทางตัวเกมก็ยังไม่ได้บอกอย่างชัดเจนนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรแต่จากข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบันครับเราสามารถพอเดาได้ค คร่าวๆนะครับว่าเรื่องราวที่ปรึกษากันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนั่นเองครับเนื่องจากตัวละครของชิโนบุนั้นเธอเคยไปร่ำเรียนและศึกษาในต่างประเทศครับซึ่งไอประเทศที่เธอได้เดินทางไปนั้นนะมันก็ไม่ใช่ซูเมรุนะแต่มันก็คือประเทศหลีเย่นั่นเองครับซึ่งไอเรื่องราวที่เธอได้ไปเรียนรู้มานั้นเนี่ยก็คือเรื่องราวของกฎหมายซึ่งคนที่เธอเคยปรึกษาและหารือเกี่ยวกับเรื่องคดีความเพื่อที่จะฝึกงานนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครคนอื่นคนไกลเลยครับคนคนนั้นก็คือครึ่งเซียนที่มีนามว่าหยานเฟยทนายความผู้มากความสามารถที่แม้แต่หนิงกวงเนี่ยยังให้การยอมรับนั่นเองครับซึ่งตัวของหยานเฟยนะครับก็ถึงขั้นเอ่ยปากชมตัวของ kuki shinobu อยู่เหมือนกันนะครับว่า kuki shinobu นั้นจะต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เก่งกาจในเรื่องของกฎหมายอย่างแน่นอนโดยจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวของ kuki shinobu นั้นเป็นตัวละครที่มีความสามารถและเก่งกาจเป็นอย่างมากแต่อะไรกันล่ะครับที่เป็นแรงผลักดันให้เธอนั้นกลายมาเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งอย่างทุกวันนี้และอะไรกันที่ทำให้คนที่มีความสามารถที่หาตัวจับได้ยากแบบเธอเนี่ยต้องกลายมาเป็นลูกน้องของไอ้เจ้ายักษ์จอมบ้องอย่างอาราตากิอิโตะตรงส่วนนี้ครับผมคิดว่าทางตัวเกมก็ได้มีการทิ้งเบาะแสเล็กๆน้อยๆเอาไว้เหมือนกันนะครับจากข้อมูลที่ปล่อยออกมานั้นได้บอกเอาไว้ว่าชาวฮานามิสกะที่มักจะต้องรับมือกับแก๊งอาราทากิอยู่เป็นประจำนั้นพวกเขามักจะมาปรึกษาปัญหาเรื่องต่างๆกับ kuki shinobu อยู่เสมอซึ่งเหล่าชาวบ้านนั้นต่างก็มีกฎกันนะครับว่าหากไปคุยกับตัวของคุกิแล้วก็มีอยู่2เรื่องครับที่ห้ามถามซึ่ง2เรื่องนั้นก็คือ 1. อย่าตามหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังภายใต้หน้ากากของเธอ 2. อย่าถามว่าทำไมทุกครั้งที่ออกไปทำงานแล้วเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงศาลเจ้าแกนารุคามิอยู่เสมอ2ข้อห้ามนี้นั่นเองครับที่ผมเชื่อว่ามันเป็นแก่นหลักเนื้อเรื่องของเธอในอนาคตซึ่งในตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมตัวของชิโนบุเนี่ยถึงต้องใส่หน้ากากเอาไว้ครึ่งหน้าด้วยแล้วเราก็ยังไม่รู้อีกเช่นเดียวกันครับว่าการที่ kuki shinobu นั้นได้ใช้ชีวิตแบบแหกข้อกับตระกูลของตนเองนั้นมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อความสัมพันธ์ภายในครอบครัวหรือเปล่าโดยคำว่าแหกข้อที่ผมหมายถึงนี่ก็คือตัวของชิโนบุหรือ kuki shinobu ของเรานะครับเธอไม่ได้ไปเป็นมิโกะใช่ไหมล่ะแต่กลับกลายไปเป็นแบบว่านินจาแล้วก็ทำตามใจตนเองอะนะไอเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่องของเธอในอนาคตนั่นเองครับซึ่งเบาะแสทั้งหมดของตัวละครนินจาสาว kuki shinobu ที่ทางตัวเกมปล่อยออกมาก็น่าจะมีประมาณนี้ครับจากเบาะแสและข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวของชิโนบุนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีการวางพล็อตเรื่องได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวแถมการออกแบบตัวละครของตัวเธอเองนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาดีเลยทีเดียวครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครตัวนี้ได้เตรียมกาชาเอาไว้เปิดตัวของเธอหรือเปล่าชอบไม่ชอบอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเพื่อแสดงความเห็นกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าหากใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ